โซ่จักรยานคาสเซ็ต จานหน้าจักรยาน จะรู้ได้ยังไงว่าต้องเปลี่ยนตอนไหน สำหรับคันนี้นะครับก็ถึงเวลาที่จะได้เวลาเปลี่ยนโซ่จักรยานแล้วนะครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าเราจะรู้ได้ไงครับว่ามันต้องเปลี่ยนตอนไหนกันแน่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราล้างโซ่เก่าก่อนดีกว่า จะได้ทำงานกันสะอาดสะอาดง่ายๆ แล้วเราจะเริ่มรู้ได้ไงครับว่า เรื่องของโซ่ของเรานะครับ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วหรือว่าสึกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ล้างมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ แต่อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ feeling นะครับ เวลาเราใช้ไปแล้วมันไม่ smooth เหมือนเดิม เวลามันไม่กระโดดขึ้นกึบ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 หรือว่าลงแบบว่าเป๊ะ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 นะครับ บางทีมันไม่ได้เป็นที่การตั้งสายเกียร์นะครับ มันเป็นที่โซ่ของเรานะครับ มันหมดอายุ เพราะฉะนั้นมันก็เคยขึ้นลงไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับ ปั่นไปแล้วมันอาจจะมีเสียงก็ได้ครอคึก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 นี่ก็เป็นหนึ่งอาการของการโซ่หมดอายุนะครับ ซึ่งโซ่นะครับมันก็จะประกอบไปด้วยมีตัว pin นะครับ เป็นตัวสำคัญเลยก็คือตัวเหล็กที่อยู่ตรงกลางเอาไว้ร้อยระหว่างกันนะครับ แล้วก็ตัว bushing ก็คือตัวกลมๆนะครับ หรือว่าแหวนมัน แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็จะมี roller ตัวเล็กๆ ประกอบไปอีกที แล้วก็สุดท้ายก็เป็น plate สองตัวประกบข้าง แต่ว่าไอ้ตัว pin ตรงกลางเนี่ยที่มันจะเป็นตัวที่สึกอยู่บ่อยๆ แต่ละข้อของโซ่เนี่ยมันจะต้องมีความยาวครึ่งนิ้วพอดีเลย แต่ว่าเวลาที่เราใช้ไปเรื่อยๆนะครับ การสึกเนี่ยมันทำให้มันไม่ครึ่งนิ้วละมันเลยเลยไปทีนิด แล้วยิ่งมันมี หนึ่งร้อยแปด ข้อมันก็บวกเข้าไปเรื่อยบวกเข้าไปเรื่อย ข้อละ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลอะไรครับ มันก็บวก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 หนึ่งร้อยแปดไปเรื่อยครับ โอเค แล้วไอ้โซ่นะครับมันมีระยะของมันไหมเหมือนรถยนต์เราถ่ายน้ำมันเครื่องทุก ห้าพัน หมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยครับ โซ่มันมีระยะไหม จริงๆแล้วมันก็ มันอยู่ที่ตัวคนขี่มากกว่านะครับ ผมยกตัวอย่างดีกว่า อย่างใน Tour de France นะครับ ใน Pro Peloton ต่างๆเนี่ยทุก หนึ่งพัน กิโลเขาก็จะเปลี่ยนโซ่ทีหนึ่ง เพราะว่าการที่เขาเนี่ยขึ้นขงขึ้นเขาเนี่ยเขาขึ้นกันที ห้าร้อย วัตต์ หกร้อย วัตต์นะครับ มันใช้พละกำลังเยอะในการดึงนะครับ ทุก หนึ่งพัน นะครับเขาก็ต้องการความแม่นยำเขาก็เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยนะครับ หนึ่งพัน โลเปลี่ยน หนึ่งพัน โลเปลี่ยน แต่ว่าอย่างเรานะครับ เราจะมา fix ที่ระยะทางเนี่ยอาจจะยากนิดนึง เพราะว่าคนที่น้ำหนักอย่างเยอะๆนะครับ แปดสิบ โล หนึ่งร้อย โล บางทีเขา สองพัน โลเขาถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำหนักเขาเยอะ power ที่เขาลงมามันค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ว่าคนที่อย่างน้ำหนักน้อยๆ ตัวบางๆอย่างนี้ครับ อาจจะสัก สองพันห้าร้อย โล สามพัน โล สามพันห้าร้อย โล ถึงค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ว่าบางทีบางคนอย่างที่บอกว่า Pro Peloton ตัวน้ำหนักน้อยตัวบางแต่ว่า power เยอะนะครับ ปั่นเร็วนะครับ ก็จะต้องหมดเร็วอีก เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่คนจริงๆ บอกไม่ได้ว่าแต่ละคนจะต้องเปลี่ยนโซ่ที่ระยะ ไมล์เท่าไหร่กิโลเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้พูดเป็นแบบกว้างๆมาตรฐานนะครับ เราก็ลองดูตัวเองนะครับ อย่างเช่น ผมอาจจะเปลี่ยนประมาณสัก สามพัน กว่าโลก็เปลี่ยนทีนะครับ เพราะว่าน้ำหนักน้อย power ไม่ได้เยอะอะไร สามพัน สี่พัน โลก็เปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วอย่างอื่นล่ะ อย่างเช่นสเตอร์นะครับ หรือว่าตัวจานหน้าเนี่ย ตกลงมัน สัมพันธ์กันยังไง โดยเฉลี่ยแล้วก็จะประมาณ ห้า โซ่ต่อ หนึ่ง จาน อ่า ใช่เลย ส่วนสเตอร์ด้านหลังนะครับ จริงๆก็พอๆกัน แต่ว่าก็อยู่ที่คน เพราะว่าบางทีบางคนก็มี อ่า ล้อหลายชุดนะครับ บางคนก็ใช้แต่ว่าไอ้ชุดเล็กๆเท่านั้นนะครับ ไม่ใช้ใช้ชุดใหญ่ บางคนใช้เส้นทางแบบไหนเป็นหลักครับ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง speed อย่างเงี้ย มันก็ ไม่เท่ากันนะครับ ไม่เทียบเท่าเทียมกันเหมือนกัน เพราะว่านึกสภาพตาม สิบ speed เนี่ย ตัวโซ่ตัว outer plate นะครับ หรือว่า plate ด้านนอกเนี่ย มันก็จะหนากว่า สิบเอ็ด speed สิบสอง speed นะครับ ก็จะยิ่งบางลงมา บางลงมา เพราะฉะนั้นการสึกหรอก็อาจจะมีผลที่แตกต่างกันด้วย แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้งานของเราสภาพภูมิอากาศ บางคนปั่นแบบว่าไม่เคยโดนฝนเลย <laughs> บางคนก็ออกไปปั่นข้างนอกบ่อยๆนะครับ เจอฝนเจอดินเจอลมอยู่เรื่อยๆ มันก็สึกหรอเร็วกว่า ส่วนวิธีการในการ วัดโซ่นะครับ ก็มี หลายวิธีด้วยกัน หนึ่งในนั้นนะครับก็คือใช้พวกเครื่องวัดโซ่หรือว่าตัว วัดโซ่ต่างๆนะครับ ตรงนี้มันจะเขียนไว้ว่า ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือ ศูนย์จุดห้า เนี่ยจริงๆก็ควรเปลี่ยนได้ละ แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นี่ก็คือควรควรเปลี่ยนมากๆ หนึ่ง นี่คือไม่ไหวแล้ว เปลี่ยนได้แล้ว อันนี้เนี่ย เราลองดู ปึ๊บ โอ้โห แทบจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ วางไปเบาๆปุ๊บ มันทะลุแทบจะ แทบจะเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อ่ะ เรามาดูอีกที ปุ๊บ วาง โพะ อันนี้ ประมาณเลย ศูนย์จุดเจ็ดห้า อีก เกือบเกือบหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอน โซ่นี่ อ่า หมดแน่นอน เวลาเช็คเนี่ยเราไม่ต้องแบบกดตรงไปนะ เราแค่ วางเบาๆแค่นั้นเองก็รู้แล้วว่า อ่าเนี่ย เกินแน่นอน ทะลุมาอย่างเยอะ วิธีที่สองนะครับ ก็คือใช้ไม้บรรทัดธรรมดานี่เลย แต่ละข้อเนี่ยก็คือความยาวครึ่งนิ้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องได้สี่นิ้วนะครับตรงนี้ อันนี้คือเห็นไหมครับว่า center ของอันเนี้ยเลยมา เลยเส้นสี่นิ้วมาแล้ว แต่ว่าถ้าจะให้ชัดก็คือ ใช้ แปด นิ้ว เห็นไหมฮะ center center ของเม็ดเนี้ย ควรจะอยู่ที่ แปด นิ้ว แต่เนี้ย center เขาเลยมาตั้งเยอะ นะครับ ใช้วิธี เช็คเอาก็ได้ เอาไม้บรรทัดเช็คเอา เรื่องของการสึกของ โซ่นะครับ จริงๆแล้วนะครับ โซ่มันไม่มีนะที่โซ่ยืดโซ่มัน มันเท่าเดิมตลอดนะครับ มันไม่มีแบบว่ายืดหรือว่ายาวขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วสาเหตุที่เราบอกว่าโซ่ยืดโซ่ยืดเพราะว่า ตัว แบริ่งกลมๆข้างในเนี่ยนะครับ มันสึก และยิ่งมันสึกเข้าไปนะครับ มันก็อ่ามันก็ยิ่งมีพื้นที่มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ยาวขึ้น อาการสึกของโซ่นะครับ ก็จะมีข้างในนะครับที่เป็นตัวลูกกลิ้งหรือว่าตัวแบริ่งนะครับ ตัวแกนมันสึกลงไปเรื่อยๆสึกลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีอาการสึก lateral ก็คือด้านข้างนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เราไขว้เกียร์นะครับ มันก็ทำให้สึกจากด้านข้างได้เหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วมันก็มีเครื่องมือนะครับในการที่จะเช็คว่า คอร์กหรือว่าสเตอร์ข้างหลังเนี่ยมันหมดหรือเปล่า แต่ว่า ถ้าผมแนะนำนะครับก็ไม่จำเป็น เพราะว่า บางทีเนี่ยเครื่องมือเช็คนะครับ มันไม่ได้แพร่หลายเท่าไหร่ แล้วก็ราคาก็ พอสมควร แล้วมันใช้ได้เฉพาะอย่างเช่น เก้า speed ก็ใช้ได้เฉพาะ เก้า speed สมมุติเรา ของเราเป็น สิบ เป็น สิบเอ็ด เป็น สิบสอง เนี่ยมันมาใช้กันไม่ได้ แล้วมันนานๆใช้ที ก็อย่างที่บอกครับ ก็ใช้วิธี เปลี่ยนโซ่เอานะครับ ถ้าเกิดว่า เราเปลี่ยนโซ่แล้ว แล้วก็อาการของการเกียร์กระโดดยังมีอยู่ ก็แสดงว่าเนี่ยแหละครับ เราต้องมาเช็คที่ตัวสเตอร์แล้วแหละว่ามันมีปัญหาไหม แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็ สังเกตให้ดีข้างบนมันจะเป็นแบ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 นหมดเลยนะ ก็ถ้าเกิดว่ามันเริ่มสึกปั๊บเนี่ย ไอตัวพื้นที่แบนๆข้างบนเนี่ยมันก็จะเล็กลง บางทีหัวมุมเล็กๆ ตรงนี้มันก็จะเริ่มหายไป ค่อยๆสึกไปหัวมุม ตรงนี้นะ เป็นตัวที่รับฟันเฟือง ตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณแรกเลยที่บอกว่าเอ้ยเกียร์เริ่ม เริ่มสึกแล้วนะ ซึ่งอันนี้ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ข้างหลังดูมีนิดหน่อยตรงซี่กลางๆเนี่ย มีใบใบกลางๆที่หายไปนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไร มีสังเกตนะครับหัวมุมตรงนี้มันจะหายไป อ๋อแล้วเพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe นะครับ เพราะว่าถึงหมื่นเมื่อไหร่เนี่ยเราจะมีของรางวัลมาแจกกันนะครับ ช่วงนี้ก็แจกเป็นกระเป๋ากันอยู่นะครับ ลองดูกติกาแล้วกันนะครับในวิดีโอก่อนๆหน้านี้ใครสงสัยนะครับ วิธีการล้างรถนะครับ เบสิกพื้นฐานนะครับ ว่าล้างยังไงใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ผมลิงก์วิดีโอไว้ให้แล้วครับ ทีนี้เรามาดูข้างหน้า ข้างหน้าจะตรงกันข้ามกัน ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นสึกจากตรงนี้ใช่ไหมข้างหน้ามันจะตรงกันข้ามกัน ก็คือตรงที่กระแทกเนี่ยก็จะเป็นฝั่งนี้ ฝั่งตรงกันข้ามกันนะฮะ ค่อนข้างนะ ใบเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะหายไปเยอะละใบหน้าเนี่ย เพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วถ้า เปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยนะ ตรงนี้ถ้าสภาพแบบนี้จริงๆแล้วเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยนะ แต่ว่าผมกะว่าเดี๋ยวอีกสักอีกสักนิดนึงนะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเกือบละเกือบละขออีกสักนิดนึง <laughs> ยังพอไหวอยู่ ก็เดี๋ยวอีกไม่น่าจะเกิน สี่ห้าพันโลนี่คือคงสุดๆจริงๆแล้วครับ ก็โดยเฉพาะใบหลังนี่ก็ค่อนข้างจะแหลมพอสมควรแล้วนะครับ ก็ชุดหน้าเนี่ยก็ถึงเวลาควรเปลี่ยน อย่างที่บอกว่าวิธีการเช็คนะครับ เราก็ ดึงตัวนี้นะครับ ค่อยๆดึงดูว่า เอ๊ะมัน มันดึงออกมาได้เยอะมากน้อยขนาดไหน จริงๆมันไม่ควรที่จะออกมาได้เท่าไหร่นะ อันนี้ก็ออกมาได้เยอะพอสมควร อย่างที่บอกอันนี้ก็ถึงเวลาแล้ว แล้วก็สังเกต ความแหลมคมของ ตัวจานหน้านะครับ มันจะไม่ค่อยหัวจะไม่ค่อยตัดแบนๆแล้ว มันจะเริ่มหัวแหลมๆแหลมๆแหลมๆนะฮะ อ่าก็แต่ก็ลองสังเกตดีๆนะ เพราะว่าแต่ละยี่ห้อก็เขาก็ดีไซน์มาไม่เหมือนกันนะครับ แต่พอดีผมก็ ดูสังเกตอยู่บ่อยๆ ผมก็เลยจะจำได้ว่าเอ้ยเดิมๆมันหน้าตาเป็นยังไง ถอดโซ่ตัวเก่ามาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนโซ่ใหม่ ต้องทำยังไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็วันนี้ผมเลือกใช้เป็นโซ่ อ่า อันนี้ไม่แพงครับ แบบ ห้าร้อยบาท ไม่ใช่ lightweight หรืออะไร ก็ ใช้แบบธรรมดาธรรมดา บางทีพวกสินค้าสิ้นเปลืองพวกนี้นะครับ โซ่ ยาง ยางนอก ยางใน พวกน้ำยาล้างโซ่ น้ำยา อ่า หยอดโซ่ ผมก็จะพยายามเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เป็นสินค้าสิ้นเปลือง ซึ่ง เพราะว่าผม อยากรู้สงสัยว่าตกลงอะไรมันดีไม่ดี แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาทดลองสินค้าตัวใหม่นะครับ เป็นน้ำยาหยอดโซ่แบบใหม่ก็เลย เดี๋ยวเราจะลอง เอา โซ่ชุดใหม่เนี่ยเป็นหนูทดลอง จริงๆแล้วโซ่ที่มาจากซองแบบนี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ล้างก่อน เพราะว่าไอ้ที่เคลือบๆมานะครับ ที่เราจับแล้ว มัน มีเหมือนมีเหมือนน้ำยามาให้ จริงๆมันใช้ได้แหละ แต่ว่ามันไม่ใช่น้ำยาหยอดโซ่นะ มันเป็น packing grease หรือว่าจาระบี จาระบีมันก็ใช้ได้ เพียงแต่ว่ามันจะค่อนข้างที่จะ ซึมซับพวกสิ่งสกปรกได้ค่อนข้างเยอะ และนั่นคือสิ่งที่เราไม่ต้องการปั่นไปแล้วสิ่งสกปรกเข้ามาติดอยู่เรื่อยๆ ถ้าให้ดีก็ล้างจาระบีเก่าให้หมดเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาหยอดน้ำมันหยอดโซ่ทีหลังครับ โซ่ที่ อาจจะราคาแพงขึ้นมาหน่อย มันก็จะมีข้อดีก็คือในเรื่องของน้ำหนักที่มันเบาขึ้นอาจจะมีการแบบว่าใช้เพลทที่บางลง แล้วก็มีการเซาะร่องนะครับ ตัวพินหรือว่าตัว ที่วิ่งตรงกลางตัวนี้ครับ ตัวแกนมันก็อาจจะเป็นแกนแกนที่มีรูกลวงตรงกลางยิ่งเบาลงไปอีกเนี่ย ก็นี่ก็คือความแตกต่างระหว่างโซ่ถูกกับโซ่แพง ถ้าเกิดว่านะครับเราใช้สเตอร์ชุดเดิมนะครับ เราก็ง่ายๆเลยก็คือใช้โซ่เก่าเป็นเกณฑ์นะครับ แล้วเราก็ วัดแล้วก็ตัดตามโซ่เก่าเลย อ่ะเรามาดูนะครับจากจุดเริ่มต้นเดียวกันนะ เริ่มต้นเท่ากันเลย แต่ว่าไปไปมาๆนะครับ ค่อยๆมาลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆ เห็นไหม เริ่มไม่เท่ากันแล้วนะ เริ่มโดนแซงละ ไอ้โซ่เก่าเนี่ยเริ่มแซงขึ้นมาละ ที่เขาบอกว่าโซ่ยืดโซ่ยืดเนี่ยแหละครับ โอเค เวลาเราเปลี่ยนโซ่ทำยังไง คืองี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ตัว ปลดไวแบบนี้นะ เราจะต้องตัดโซ่ ให้เป็นตัวด้านในอย่างนี้ ใช่ไหมฮะ ให้เหลือตัวด้านในแบบนี้ เพื่อที่จะ หัวด้านนี้กับหัวด้านนู้นจะเป็นตัวด้านในทั้งคู่เลย เพราะว่าตัวด้านนอกเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้ว นึกออกนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ตัวตัดโซ่ เราจะใช้ตัวเดิมเพื่อมาต่อกัน ด้านหนึ่งก็ต้องเป็นหัว ด้านใน อีกด้านหนึ่งก็ต้องเป็นหัวด้านนอก นึกออกนะครับ อ่ะแต่ในกรณีนี้เรามีตัว ปลดเร็วเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดที่หัวด้านในทั้งสองด้านเลย โอเค อุปกรณ์พร้อม อ่ะ ดูจากตรงนี้ทายซิว่าเราตัดที่ไหน ถ้าของเดิมอยู่ตรงนี้ ของเดิมมันต้องยืดกว่าถูกไหม เพราะฉะนั้นของใหม่อยู่แค่นี้เอง เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไอ้ข้อต่อที่เหลือมาเล็กๆเนี่ยก็อย่าทิ้งนะ เพราะว่าไม่แน่นะ ในอนาคตเราอาจจะอยากจะเปลี่ยนให้มันด้านหลังมันใหญ่กว่าจาก ยี่สิบแปด กลายเป็น สามสิบสี่ อะไรอย่างนี้ก็เก็บไว้ได้ครับ เผื่อต่อ อ่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ยากเลย ก็อะไรที่เป็นพวกสินค้าสิ้นเปลืองนะครับ เป็นพวกอะไร พวกเนี้ยยางเยิง โซ่ บางทีเราก็ทำเองได้นะ ไม่ต้องไปแบบว่าไปร้านจักรยานนะครับ เพราะมันทำอยู่เรื่อยๆ ทำอยู่บ่อยๆนะครับ อ่ะ สุดท้ายนี่เรามาทบทวนกันนิดนึงดีกว่าว่าวิธีการดูนะครับ อย่างแรกเลย ดูที่โซ่เนี่ยหมดดูยังไง อย่างแรกก็คือใช้ตัววัดโซ่นะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้ไม้บรรทัดธรรมดาเนี่ยนะครับ วัดจากกึ่งกลางนะครับ center ของตัวโซ่นะครับ ไป สี่ นิ้วเนี่ย ดูว่าไอ้ center ฝั่งนี้กับ center ฝั่งนี้นะครับ มันตรงกันหรือเปล่านะครับ ถ้า center มันเบี้ยวนะครับ อ่า มัน มันเลยไปก็แปลว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ว่ามันเริ่มจะสึกแล้วนะครับ ตัวโซ่ เรื่องของความรู้สึก feeling ถ้าเกิดว่าขับไปแล้วมันบอกว่าเข้าเกียร์ไม่ค่อยดีนะครับ กระโดดไปกระโดดมาหรือว่าเริ่มมีเสียงนะครับ หยอดน้ำมันก็ไม่หายสักทีเนี่ยก็เป็นไปได้ มันยังกระโดดข้ามเกียร์อยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสเตอร์ด้านหลังเราบางเกียร์ที่มันเริ่มสึกแล้ว ก็ลองสังเกตว่าตัวข้างบนเนี่ยมันเรียบเนียนดีหรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะตรงหัวมุมมันคดไปหรือว่ามันแหว่งไปหรือเปล่า หรือว่าข้างล่างเนี่ยมันเว้าเยอะไปก็มีความเป็นไปได้ที่มันเริ่มสึกแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนแค่สเตอร์นั้นสเตอร์เดียวก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูตัวจานหน้าดีกว่า ตัวตัวจานหน้าก็วิธีการดูเหมือนกัน ดูว่าตัวด้านบนสุดของจานนะครับ มันเป็นจุดตัดเรียบดีไหมนะครับ แล้วก็ตัวหัวมุมเนี่ยมันมีการเว้าไปเยอะแค่ไหน อีกวิธีนึงก็ครับก็คือดึงโซ่นะครับ ดึงโซ่ออกมาว่าเฮ้ยมันเหลือพื้นที่เยอะมากน้อยขนาดไหน มันไม่ควรที่จะดึงได้ เท่าไหร่เลยนะครับ มันควรจะค่อนข้างจะแน่นติดกับตัวโซ่ ถ้าเกิดว่ามันดึงออกมาได้เยอะเนี่ยก็แปลว่าตัวจานของเราเนี่ยเริ่มจะสึกแล้วครับอ๋อแล้วเมื่อกี้ก็ลืมบอกไปนิดนึงครับ เวลาใส่โซ่สังเกตดีๆนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ โซ่เนี่ย ดูที่ยี่ห้ออย่าง ตัวที่ปั๊มยี่ห้อนะครับที่โซ่เนี่ยมันก็อยู่ด้านนอกด้านในเนี่ยไม่ค่อยมียี่ห้อถ้าเกิดว่ามันบังคับนะว่าต้องนอกหรือในนะดูที่ยี่ห้อให้ดียี่ห้อจะอยู่ด้านนอกเขาจะโชว์ยี่ห้อเสมอ เหมือนกันกับตัวปลดไวนะครับบางทีตัวปลดไวเนี่ยมันจะบอกว่าด้านไหนขึ้นด้านไหนลงมันจะมีลูกศรบอกชัดเจนครับเอาละครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากวิดีโอชุดนี้นะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็จะมีวิดีโอแบบนี้มาฝากกันเป็นประจำเลยวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับเล่นเอาเริ่มมืดเหมือนเดิมเลยเอาละครับแล้วเจอกันนะครับขอบคุณที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกันครับไปก่อนสวัสดีครับ